ในขณะที่บางประเทศก็เริ่มที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะคะหลังจากที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้านหนึ่งหลายๆประเทศก็ยังต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า กันอย่างหนักหน่วงนะคะอย่างที่อินเดียกำลังเผชิญเหตุระบาดในระลอกที่สองซึ่งก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบนะคะโดยเฉพาะการระบาดของสายพันธุ์เดลต้ามีรายงานว่าจนถึงวันนี้จำนวนผู้เสียชีวิตในอินเดียไม่ต่ำกว่า สี่แสนสามหมื่น คนแล้ว แต่อีกด้านหนึ่งท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นก็ได้เห็นตัวอย่างจากหลายๆรัฐในอินเดียที่สามารถรับมือกับสถานการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงอย่างเช่นที่รัฐฮารยานะของประเทศอินเดียนะคะที่สามารถรับมือและวันนี้ก็ได้มีการจัดงานเสวนาออนไลน์นะคะโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น ThaiPBS และรัฐบาลของรัฐนี้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ค่ะ
ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเสวนาออนไลน์นะคะได้เห็นตัวแทนระดับรัฐมนตรี
สามารถจัดการ โควิด สิบเก้า ได้อย่างไรในระดับเวฟ
ระดับบุคลากรทางการแพทย์แนวหน้า
ไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ของรัฐ ฮารยานาของอินเดียนะคะโดยมีดิฉันได้ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ
และผู้บริหาร ต่างๆทาง เตชะ
ตัวแทนจากไทยก็มีคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสุวิทย์คุณกิติอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ให้เกิด
ซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนโดยเฉพาะมีตัวแทนจากอินเดียในระดับแนวหน้าทั้งระดับผู้บริหารของรัฐคณะแพทย์บุคลากรที่รับผิดชอบสายงานในการดูแล
ขอบคุณมากค่ะ
ครบวงจรเลยนะคะเพื่อที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่โรงพยาบาล
เพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์
บุคลากรทางการแพทย์แถวหน้าที่ทำงานร่วมกับชุมชน
ที่จะต้องใช้ในระดับสภา การเว้นระยะ
ได้ถอดบทเรียนมาเพื่อให้คนไทยได้รับทราบนะคะว่าแนวทางการรับมือกับโควิดสิบเก้า
คือ เหมือนกับคุณหมอมันชนะไม่สามารถแชร์สกรีนได้มันชนะเริ่มเลย
ทำอย่างไร ซึ่งแพทย์ของอินเดียก็ระบุว่า
ในอีกสองสามนาทีนะว่าว่ามีอาการ
เป็น เรื่องใหม่ที่ไม่เคยรับมือมาก่อนและการทำสงครามกับโควิดสิบเก้าก็เหมือนกับการทำสงครามโดยไม่มีอาวุธ
และ ก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะในแค่ไม่กี่วันนะอันนี้เราซีที นะฮะซีทีสแกนในวัน
เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ การรับมือก็ต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็วและต้องอาศัยความยืดหยุ่นปรับตัวอย่างมากนะคะที่สำคัญบุคลากรทางการแพทย์ก็ยืนยันเห็นตรงกันว่าไวรัส
รัฐมนตรีช่วยว่าการ
ปรับตัวได้เร็วกว่าแพทย์
สาธารณสุข
เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะเรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สามารถจัดการกับ โควิดสิบเก้าได้อย่างไรนะระดับเวฟ
ไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
มาตรการที่เห็นออกมาสำหรับอินเดีย มีความขาดแคลนในหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นเรื่องออกซิเจน
และผู้ กับ คุณทางดรสาธิตปิตุเตชะทำให้เกิด
เรื่องเตียงห้อง ไอ ซี ยู เพื่อรักษาพยาบาล
กล่าวเปิดงานวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
และวัคซีน แต่แน่นอนมาตรการในระดับพื้นฐานก็ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะคงไว้ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยการรักษาระยะ
Thank you very much, Doctor
ขอบคุณมากค่ะ
ห่าง และการติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
คุณหมอชอดรี
และไม่ถอดใจนะคะมีแพทย์บางท่านก็นำเสนอกรณีศึกษา
ฮยานาเพราะฉะนั้น
ปอดของผู้ป่วยที่ถูกทำลายไปมาก
ก็จะมีการ
แต่เมื่อได้รับการรักษาให้ยาที่ถูกวิธี ก็สามารถทำให้ปอดฟื้น
ป่วยเนี่ยเพียงแค่
และกลับมาใช้ชีวิตได้ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องใช้ในระดับสดา
รัฐฮาริยานามีประชากรรวมประมาณ
การเว้นระยะ
ยี่สิบห้า ล้านคน จำนวนรวมของคนที่ติดเชื้อก็ประมาณ
คือ
เจ็ดล้านเจ็ดแสนคน
จากคุณหมอมันจุนาถได้สามารถแชร์
ในช่วงระลอกแรกก็คือปีที่แล้ว
เรียนได้นั้นจะมาเริ่มเลย
ล็อกดาวน์เหมือนคำสั่งของรัฐบาลกลางนะคะทำเช่นเดียวกัน
ในอีกสองสามวันว่าว่ามีอาการ และ
ในช่วงเวลานี้ก็ยังอยู่ระหว่างการล็อกดาวน์แต่ไม่ทั้งหมด
ก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะในแค่ไม่กี่วันนะอันนี้เราซี ที
แต่ว่ามาตรการที่ใช้ก็พยายามที่จะเข้มงวด
ซี ทีสแกนวัน
และด้วยการรับมืออย่างรวดเร็วของแพทย์ ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองในระดับท้องถิ่นรวมถึงระดับชุมชน ปรากฏว่าการฟื้นตัวจากการป่วยด้วยโควิด สิบเก้าที่รัฐนี้สูงมากนะคะสูงถึง
รัฐมนตรีผู้บัญชาการกระทรวงสาธารณสุข
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
สามารถจัดการกับ
เป็นตัวเลขที่
โควิดสิบเก้า ได้อย่างไรนะ
สูงกว่ารัฐอื่นๆและด้วยระบบฐานข้อมูลรายวัน
ไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ช่วยได้มากในการบริการในการบูรณาการข้อมูลนะคะ
และผู้บริหาร ทางดร
แพทย์ที่ร่วมงานเสวนายืนยันว่าการเก็บข้อมูลรายวัน หรือว่าใช้คำว่า Daily Bulletin สำคัญอย่างมาก และต้องเชื่อมต่อกับข้อมูลของชุมชน กลับมาที่รัฐบาลระดับรัฐ และต้องใส่ใจ กับผู้ป่วยในทุกระดับ
Thank you very much, Doctor
ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยค่ะ
คุณหมอชอดรี
Government Epidemic Disaster
หน่วยบริหารของฮายาน่าเอง
Disease Regulation twenty twenty.
โดยคุณหมอหลายๆท่านก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ได้ทำงานมาตั้งแต่ปี
องค์ความรู้ที่นำมาแลกเปลี่ยนละเอียดอย่างมากค่ะ รวมถึงแนวทางการใช้ยา การฉีดวัคซีนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ปรับตัวรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ค่ะ